บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับช่วงที่สองก็เป็น วิชาการตัฟซีร อัลกุรอานนะอธิบายความหมายของอัลกุรอาน โดยใช้หนังสือ หรือตำราตัฟซีรอัลญาลายาลาไลเนี่ยหรือยาลาเลนที่เราเรียกกันนะเป็น คู่มือประกอบนะในการอธิบายนะครับ เราอยู่ในซูเราะห์อัรเราะห์มานนะครับ ซูเราะห์อัรเราะห์มาน ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่ อธิบายไปเมื่อคราวที่แล้วล่ะนะนบีบอกว่าเป็น เจ้าสาวแห่งอัลกุรอาน เป็นอารูซุลกุรอาน เรียกว่าเป็นเจ้าสาวเป็น อะไรล่ะ ซูเราะห์ที่มันมีความ สวยสดงดงามมากที่สุด ใครเคยอ่านหรือเคยฟังเนี่ยก็จะรับรู้ท่านทันทีเลยว่าซูเราะห์อัรเราะห์มานเนี่ย มันมีความไพเราะ มันมีความลึกซึ้ง กินใจ นะฟังแล้วมันรู้สึกชุ่มชื้นในหัวใจ นะ วันนี้เราก็มาเริ่มกัน นะคราวที่แล้วได้บอกถึงอะไรรายละเอียดเกี่ยวกับ คุณค่าของมันนะเกี่ยวกับรายละเอียดของซูเราะห์อัรเราะห์มาน วันนี้เริ่มต้นนะครับ ซูเราะตุรเราะห์มานซูเราะห์อัรเราะห์มานมักกียะตุนบอกเป็นซูเราะห์ประเภทมักกียะห์ คือเป็นซูเราะห์ที่ได้ถูกประทานลงมาในขณะที่นบียังอยู่ที่มักกะฮ์ยังไม่ได้มีการอพยพ อ่าเรียกซูเราะห์มักกียะห์ นะเพราะการประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยประทานลงมาตลอดชีวิต ที่นบี ประกาศศาสนาตั้งแต่เริ่มแต่งตั้งให้ท่านเป็นศาสนทูตจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายแห่งการอำลาจากโลกดุนยานี้ไปกุรอานทยอยลงมา งั้นทยอยมาตั้งแต่นบียังอยู่ที่มักกะ ที่อะไรที่ลงมาจากที่มักกะก่อนนบีจะอพยพไปมะดีนะห์เขาเรียกว่าเป็นอายะห์มักกียะห์ ถ้าประทานหลังจากนบีอพยพไปอยู่มะดีนะห์แล้วก็จะเรียกว่าเป็นอายะห์มาดานียะห์ หรือทั้งซูเราะห์เลยลงมาก่อนนบีอพยพก็เรียกว่าซูเราะห์มักกียะห์ ซูเราะห์ไหนประทานมาทั้งหมดหลังจากนบีอพยพไปแล้วจะเรียกว่าซูเราะห์มาดานียะห์ นี่เป็นศัพท์เทคนิคของวิชาอุลูมกุรอานเขา ซูเราะห์อัรเราะห์มานมักกียะห์นะเป็นซูเราะห์ประเภท มักกียะห์ อิลลายกเว้น ยัสอัลุฮูมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์ อัลอายะตะฟะมาดานียะตุน ยกเว้นอายะห์นี้อายะห์เดียว ยัสอัลุฮูมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์ อายะห์นี้จะอยู่ตรงช่วงเกือบกลางๆของซูเราะห์ อันนี้เป็นอายะห์ฟามาดานียะห์ เป็นประเภทมาดานียะห์คือประทานหลังจากนบีอพยพไปแล้ว งั้นในซูเราะห์หนึ่งเนี่ย รายละเอียดของอายะห์ บางทีก็มีอายะห์สองอายะห์ที่แทรกมาที่ไม่ใช่เนื้อเดียวกับ ส่วนใหญ่ของซูเราะห์นั้นที่ถูกประทานลงมา อย่างอัลเราะห์มานเนี่ยโดยเนื้อหาของมันส่วนใหญ่ทั้งหมด ถูกประทานลงมาที่มักกะฮ์ก็ยกเว้นอายะห์นี้ อายะห์ที่ว่ายัสอัลฮูมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎ กุลละเยามินฮุวะฟีชะน นะอันนี้อยู่ใน หมวดของอายะห์มะดานียะห์ วะฮิยะซิตตุนวะซาเอาซามานิน วะซะบอูนะอายะห์ ซูเราะห์อัรเราะห์มานเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดสิบหกหรือเจ็ดสิบแปดอายะห์ อยู่ที่ว่าจะหยุดวรรคไหนตรงไหนกันนะ จะหยุดตรงไหนนับแล้วถ้าอ่านไม่หยุดมันก็จะเป็นเอ่อเจ็ดสิบหกอายะห์แต่ถ้าไปหยุดนะมันมีช่วงที่ให้หยุด ถ้าหยุดมันก็จะกลายเป็นอีกอายะห์หนึ่งกลายเป็นเจ็ดสิบแปด เริ่มต้นบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณียิ่ง อัลเราะห์มาน อายะห์ที่หนึ่งเลย คำเดียว อัลเราะห์มาน พระผู้ทรงเมตตา อัลเราะห์มานแปลว่าพระผู้ทรงเมตตา ผู้ทรง กรุณาผู้ทรงปราณี ในทางไวยากรณ์ อัลเราะห์มาน มันเอี้ยรอบได้หลายอย่างนะ ใครที่เรียนนะฮูมาบ้างก็จะฟังเข้าใจนะ อัลเราะห์มานเพราะมันเป็นคำเดียวโดดๆเลยอายะห์หนึ่ง จริงๆแล้วอายะห์เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรยุมละเป็นประโยคที่ได้ใจความ อันนี้อัลเราะห์มานคำเดียวพระผู้ทรง เมตตาปานียิ่ง มันไม่ได้ใจความเพราะงั้นเขาก็เลยต้องมีการ เติม ให้มันเต็มประโยคเรียกว่าเป็นการตักเดตขึ้นมาอย่างนั้นอัลเราะห์มานเนี่ยก็คืออัลลอฮุอัลเราะห์มาน หรืออัลเราะห์มานคืออัลลอฮ์ อัลลอฮ์คือผู้ทรง เมตตายิ่ง หรือ ผู้ทรงเมตตายิ่งนั้นก็คืออัลลอฮ์ สาเหตุที่อัลลอฮ์ ประทานโองการแรกของซูเราะห์อัรเราะห์มานมาเนี่ย โดยกล่าว พระนามของพระองค์พระอัลเราะห์มานเป็นหนึ่งจาก พระนามของอัลลอฮ์ที่มีอยู่มากมายเก้าสิบเก้าพระนาม กล่าวมาก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันมีอายะห์กุรอาน ประทานลงมาให้กับนบีได้ไปประกาศบอกกับ ชาวมุชริกีนมักกะฮ์ ว่าที่พวกเขากำลังก้มกราบสักการะพระเจ้าอื่นที่เป็นรูปเจวิตรูปเคารพนั้น มันเป็นพระเจ้าที่จอมปลอม พวกท่านทั้งหลายมาสุญูต่ออัลเราะห์มานกันเถิด ในซูเราะห์อัลฟุรกอนอัลลอฮ์ได้เล่าถึงเหตุการณ์อันนี้ นะวะอิซากีละละฮุมุสญูดูลิรเราะห์มานกอลูวะมัรเราะห์มาน และเมื่อมีคนไปกล่าวกับพวกเขา มีคนไปบอกกับมุชริกีนมักกะฮ์ ว่าให้ทำการสุญูด พวกท่านจงสุญูดต่ออัลเราะห์มานเถิด อัลเราะห์มาน ผู้ทรงเมตตายิ่งเมตตาทั้งหมดทั้งโลก ไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะมนุษย์ไม่ว่าจะสัตว์ไม่ว่าจะ ยิน หรืออะไรก็ตามทรงสิฟัตรอห์มานพระเจ้าเนี่ยคือให้หมด เราจะเห็นคนที่ไม่ได้ละหมาดก็รวยได้ คนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ก็อยู่กันอย่างสุขสบายได้รับปัจจัยเผลอๆรวยกับมุสลิมด้วยซ้ำไป รวยเพราะอะไรรวยเพราะสิฟัตรอห์มานของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่เลือกอัลลอฮ์มานเนี่ยให้หมดนะไม่ว่าเขาจะเป็นมุมินผู้ศรัทธา หรือ ผู้ที่ปฏิเสธก็ตาม ให้หมดไม่มีเลือก อืมก็มีคนไปบอกกับพวกมุชริกีนว่า คนไปบอกก็คือท่านนบีและก็ซอฮาบะห์ที่รับรู้ในเรื่องของการสุญูดนะให้สุญูดแต่พระเจ้าองค์เดียวคืออัลลอฮ์ ก็ไปบอกพวกเหล่านี้ว่าอุสญูดูลิรเราะห์มาน พวกเจ้าทั้งหลายจงสุญูดต่ออัลเราะห์มานผู้ทรงเมตตายิ่งเถิดก็ลูพวกเหล่านี้ก็ตอบว่าวะมัรเราะห์มาน อัลเราะห์มานเนี่ยคืออะไร พวกเขาไม่รู้จัก ใช่ไปสุญูดอัลเราะห์มานอัลเราะห์มานน่ะคืออะไร คือใคร เขารู้จักอัลลอฮ์ในนามของอัลลอฮ์ แต่อัลเราะห์มานน่ะไม่รู้จักเหมือนกับตอนที่นบีไปทำสัญญาฮุดัยบียะห์เนี่ยนบีเขียน ข้างบนเลยนะก่อนที่ถึงเนื้อหาของข้อตกลงสัญญาปณีประนอมฮุดัยบียะห์เนี่ยนบีเขียนคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณายิ่ง คนที่เป็นตัวแทนมุชริกีนที่มาเจรจาเนี่ย บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยฉันรู้จักฉันได้ยิน ฉันเคยรับทราบ แต่อัลรอฮ์มานกับอัลรอฮีมเนี่ยใครไม่รู้จัก งั้นให้ตัดออก บอกว่าบิสมิลลาห์อย่างเดียวพอแล้วอัลรอฮ์มานอัลรอฮีมฉันไม่รู้จัก พวกมุชริกีนไม่รู้จัก อัลลอฮ์ก็เลยประทานโองการที่หนึ่งในซูเราะห์อัลรอฮ์มานนี่ลงมาบอกว่าอัลรอฮ์มาน อัลลอฮ์ ก็คืออัลรอฮ์มานหรืออัลรอฮ์มานก็คืออัลลอฮ์ อัลลามัลกุรอานอายะห์ที่สองอัลรอฮ์มานผู้นี้ คือผู้ที่สอนอัลกุรอาน สอนใครมันชาอะสอนบุคคลที่พระองค์ทรงมีประสงค์จะสอน คนแรกก็คือสอนท่านนบีก่อนเลย อายะกุรอานอายะแรกลงมาอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักที่ญิบรีลสอนให้นบี ได้อ่านโองการแรกอายะแรกนะ อัลลอฮ์เป็นคนสอนอัลกุรอานนะ อธิบายให้กับพวกมุชริกีนฟังอัลรอฮ์มานคนนี้แหละ คือคนที่สอน แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ให้รับรู้ให้เข้าใจถึงอัลกุรอาน คอละกอลอินซาน อายะที่สาม และอัลรอฮ์มานคนนี้เป็นคนที่ สร้างมนุษย์ขึ้นมา เป็นคนสร้างมนุษย์มนุษย์ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่ามีชายหนึ่งกับหญิงหนึ่งเขาไป ทำพิธีอะไรกันร่วมกันแล้วก็เกิดเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาไม่ใช่ อัลลอฮ์เป็นคนสร้าง มนุษย์อัลรอฮ์มานคนนี้เป็นคนสร้างมนุษย์ขึ้นมานะ ไออัลยินส์ เขาต้องการอธิบายตัฟซีรว่าอัลอินซานอัลิฟลามตัวนี้ดินยินซี อัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้าง ชนิด ของมนุษย์นะ ใครที่เป็นมนุษย์เนี่ยที่เรียกว่ามนุษย์อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ สร้างขึ้นมาทั้งหมดเลย นะ อ้าวเมื่อกี้บอก อะไรอัลลามัลกุรอานแล้วก็มาคอละกอลอินซาน บอกว่าสอนกุรอานก่อนสร้าง บอกสร้างในที่หลังสอนกุรอานเป็นเพราะอะไรจริงๆแล้วควรจะสร้างมาก่อนพอมีมนุษย์แล้วพระองค์ก็สอนอัลกุรอาน แต่นี่อัลลอฮ์เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภายหลังคือหลังจากมนุษย์มีแล้วที่มีการสอนให้เขาเข้าเรียนรู้เข้าใจเรื่องของกุรอานเขาต้องการจะบอกว่า ถ้าไม่มีในเรื่องของ การสอนให้เข้าใจในเรื่องของหลักการของกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ไม่สร้างมนุษย์ขึ้นมาหรอก ที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาเป็นเพราะเหตุ ให้มนุษย์นั้นได้เรียนรู้เข้าใจในเรื่องของกุรอาน อัลลอฮ์จึงบอกว่าอัลเราะห์มานอัลละมัลกุรอาน บอกว่าสอนกุรอานสอนมนุษย์ในอัลกุรอานก่อนที่จะบอกว่าคอลากอลอินซานนะก่อนที่จะบอกว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ เพราะถ้าไม่มีการสอนกุรอานแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ไม่สร้างมนุษย์ขึ้นมาสอนเพื่อให้เข้าใจ ในอัลกุรอานจะนำไปปฏิบัตินะในเรื่องของการมีชีวิตอยู่ในดุนยาจะได้รู้เข้าใจทั้งเรื่องของหลักความเชื่อแล้วก็หลักปฏิบัตินะ อัลละมะฮุลบายาน พระองค์อัลเราะห์มานคนนี้ อัลละมะฮุลบายานได้สอนมนุษย์ในเรื่องของการอธิบายอัลบายานก็คืออันนุตกอ การพูด อัลลอฮ์สร้าง สรรพสิ่งเยอะแยะ สร้างบรรดาสิงสารสัตว์ขึ้นมา แต่บรรดาสิงสารสัตว์นั้น พูดไม่ได้ มีมนุษย์ ประเภทเดียว ที่พูดได้ เขาจึงให้นิยามของความเป็นมนุษย์เนี่ยอัลอินซานคืออะไรมนุษย์คืออะไร มนุษย์คือฮายาวานุนนาติกุล คือสัตว์ที่พูดได้ นะนี่ทางมันติกคำนิยามของมนุษย์ มนุษย์คือใครมนุษย์คือฮายาวานุนนาติกุลมนุษย์ที่พูดได้ แต่ นิยามอันนี้จะไปใช้กับสัตว์อื่นไม่ได้เพราะสัตว์อื่นนั้นพูดไม่ได้ ม้าคืออะไร ในมันติกเขาจะบอกว่าหมายถึงอัลฮายาวานซอฮิล อัลฮายาวานอัสซอฮิลม้าที่ร้องฮี สัตว์ที่ร้องฮี ไม่ใช่นุตตไม่ได้พูดได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์พูดได้เพราะ อัลลอฮ์สอน สอนให้มนุษย์เนี่ย พูดได้ ให้มีภาษามากมายในโลกนี้ นะบุคคลคนแรกที่อัลลอฮ์สอนให้พูดก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม แล้วก็สอนให้เรียนรู้สรรพสิ่งต่างๆมากมายให้รู้ชื่อของทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ไปอวดประชันกับมาลาอิกะห์ ว่ามาลาอิกะห์เองรู้ไหม ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกอะไรชื่ออะไรมาลาอิกะห์บอกอืมฉันไม่รู้ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา เราไม่รู้เลยนอกจากสิ่งที่อะไร พระองค์สอนพวกเราเท่านั้น อัลลอฮ์ก็เลยบอกอ้าวอาดัมเราบอกสินี่คืออะไรอาดัมก็บอกแจกแจงหมดทุกอย่างเพราะงั้นอาดัมเป็นใครเป็นบุคคลคนแรกที่อัลลอฮ์สอนอัลละมะฮุลบายานสอนให้พูดได้สอนให้รู้จักในสรรพสิ่งต่างๆเพราะท่านนบีอาดัมเนี่ยสามารถ พูดภาษามนุษย์เนี่ย ได้ถึงเจ็ดร้อยภาษาด้วยกัน ภาษาในโลกนี้มีเยอะนะ ถ้าเราบินออกต่างประเทศเนี่ยนะหรือไม่ต้องไปต่างประเทศเราไปต่างภาคนะ ลงไปแค่สุราษฎร์ไป นครเนี่ย ไปฟังเขาแหล่งใต้เอารู้นะ ไม่เข้าใจแล้ว พูดอะไรกันโน้นเนี่ยคนไทยแท้ๆเลยอ๋อพอไปแอวเหนือเอา เอาอีกแล้วมันพูดอะไรกันไม่รู้จัก นะ ยายอไปเที่ยวอีสานไปซื้อควายอ้าว ไปเจอ ภาษาอีสานอีกนะนี่ในในประเทศเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ภาษาแล้ว แล้วถ้าออกนอกประเทศไปนะโอ้จบเลย คนไทยส่วนใหญ่พอออกนอกประเทศเป็นใบ้หมด พูดไม่ได้ แต่อัลลอฮ์สอนให้นบีอาดัมพูด ได้ถึงเจ็ดร้อยภาษา และภาษาทั้งหมดที่นบีอาดัมพูดเจ็ดร้อยภาษาเนี่ยที่อัฟดอนที่สุด ก็คือภาษาอาหรับ นะ ภาษาอาหรับถือว่าเป็นภาษาที่ อัฟดอนที่สุดเพราะเป็นภาษาอัลกุรอานและก็จะเป็นภาษาชาวสวรรค์ นะ ตกลง สี่อายะห์แรกที่ประทานลงมาในซูเราะห์อัรเราะห์มานต้องการจะตอบโจทย์ โจทย์ของมุชริกีนที่ถาม ถามว่าอัลเราะห์มานที่ใช้ให้ฉันฉันสุญูดเนี่ยมันคือใคร ไม่รู้จัก อัลลอฮ์ก็ประทานลงมาบอกว่าอัลเราะห์มานพระเจ้าที่ชื่อเราะห์มานเนี่ย คือคนที่สร้างมนุษย์และสอนมนุษย์ ให้รู้จักอัลกุรอาน สอนมนุษย์ให้รู้จักการอธิบายให้รู้จักการพูด ซึ่งสิ่งอื่นในสรรพสิ่งนอกจากที่อัลลอฮ์สร้างมาไม่มีใครรู้ ไม่มีไม่รู้ในเรื่องของ การสื่อภาษากันนะมีเพียงมนุษย์เท่านั้นเอง และอัลลอฮ์ก็บอกต่อไปว่าอัชชัมซุวัลกอมารูบิฮุสบาน ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ ที่เราเห็นกันทุกเมื่อเชื่อวัน บิฮุสบานอายัจริยานมันทั้งสองนั้นมีการโคจรหมุนเวียน ดวงอาทิตย์ก็โคจร ดวงจันทร์ก็โคจร นะ ดวงอาทิตย์โคจรนะไม่ได้อยู่นิ่งกับที่โลกเราก็โคจร ดวงดาวต่างๆโคจรหมดแต่ที่ใหญ่ที่เราเห็นมีสองอย่างคือดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์อัลลอฮ์ก็เลยนำมากล่าวตรงนี้เพราะมันเห็นชัด ไอ้ดวงดาวอื่นๆเรามองไม่เห็นมันไกลมันเล็กนะ ดาวอังคารดาวพฤหัสดาวพลูโตเยอะแยะดาวเนปจูนเยอะแยะไปหมดเลยเราไม่รู้จักเพราะไม่ค่อยได้เห็นนอกจากคนที่ไปศึกษาใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องทางไกลดูนะ โดยเฉพาะ อาหรับในยุคที่อัลกุรอานถูกประทานมายิ่งไม่รู้จักใหญ่เห็นแต่สองอย่างไม่ดวงอาทิตย์ก็ดวงจันทร์อัลลอฮ์ก็เลยนำมากล่าวตรงนี้ในสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคยอัชชัมซุวัลกอมารูบิฮุสบาน ทั้งสองทางดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์นั้นมันโคจร วัช วันนัจมุวัชชะจารุยัสญูดาน และก็อะไร ดวงดาว ดวงดาวหรือเปล่าไม่ใช่เขาตัฟซีรว่ามาลาซากอลาฮูเมียนนาบาตอันนัจมูตัวนี้ นะแปลว่าสิ่งซึ่งที่ไม่มีลำต้นให้กับมันจากอะไรพืชนะ คือต้นไม้พืชที่ไม่มีลำต้นยืนต้นเนี่ยเรียกอันนัจอันนัจมูนอกเหนือจากความหมายเดิมที่เรารู้จักกันอันนัจแปลว่าดวงดาวอันนี้ไม่ใช่ดวงดาวอันนี้หมายถึงพืชที่ไม่มีลำต้นให้กับมันที่จะยืนต้นอย่างกับต้นมะม่วงอ่าต้นมะพร้าวไอ้นี่ มีลำต้นนะไม่ใช่นัจ นะเขาจะเรียกอะไรวัชชายารุและกันต้นไม้สองอย่างต้นไม้ทั้งที่มีลำต้นยืนตั้งงานแล้วก็ที่อะไรไม่มีลำต้นให้กับมันเนี่ย ทั้งสองนี้ยัสยูดาน ทั้งสองมันสุญูด มันทำการสุญูด ยัสยูดานนี้มานามันอัคดออานิบิมายูรอดุมินฮูมา ทั้งสองมันจะ ซีโรราบ ด้วยกับสิ่งที่ถูกประสงค์มาจากมันทั้งสองคืออัลลอฮ์ประสงค์จะให้เป็นอย่างไรมันก็ปฏิบัติตามนั้น นะปีนี้ให้มันออกลูกดกอ้าวมันก็ออกลูกดก ปีต่อไปให้มันออกลูกนิดหน่อยก็ออกลูกนิดหน่อย มันก็ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น ทั้งพืชที่มีลำต้นและก็ที่ไม่มีลำต้น นะอันนี้อัลลอฮ์กำลังจะพรรณนา ในช่วงแรกของซูเราะห์อัรเราะห์มานถึงเนียมัตต่างๆที่อัลลอฮ์ได้สร้างมานะในโลกมนุษย์นี้ซึ่งสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สร้างมาทั้งหมดนี้มันอำนวยประโยชน์กับมนุษย์ทั้งสิ้นเลย ถามว่าถ้าไม่มีดวงอาทิตย์เนี่ยเราจะเป็นยังไง ไม่มีดวงดาวไม่มีดวงจันทร์เนี่ยเราจะเป็นยังไง ก็อยู่ในความมืดมิดอยู่ในความหนาวเหน็บหมด นะ ถ้าดวงอาทิตย์ไม่มีมันก็หนาว นะเพราะว่าไอ้ความร้อนจากแสงอาทิตย์ไม่มีให้เกิดขึ้นความอบอุ่นไม่มีก็จะหนาวหมดก็จะมืด ตื้อมืดทึบกันอยู่อย่างนั้นงั้นไอ้การที่มีดวงอาทิตย์มีดวงจันทร์หรือทั้งหมดที่เราจะกล่าวต่อไปข้างหน้ามันเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ประทานให้ อัลลอฮ์พรรณนาให้เห็นทีละอย่างละอย่างละอย่างบางทีถ้าไม่พรรณนารายละเอียดเนี่ยเรามองข้ามเราไม่เห็นพอตื่นเช้ามาเห็นดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้นึกอะไรใช่ไหมอ๋อดวงอาทิตย์ โอ้วันนี้แดดจ้าเว้ยอย่างเก่งก็แดดจ้าเว้ยวันนี้มันอะไรอย่าองเว้ยมันครึมๆเว้ยฝนจะตก แต่ไม่ได้คิดเลยว่าไอ้ที่มันแดดจ้าน่ะมันให้ประโยชน์อะไรกับเราให้ประโยชน์อะไรกับพืชให้ประโยชน์อะไรกับสัตว์ นะหรือวันไหนที่มันอึมครึมจะมีฝนตกมันให้ประโยชน์อะไรกับเราเราไม่ค่อยได้คิดอัลลอฮ์ก็เลยกระตุกต่อมความรู้สึกของเราให้เราได้คิดได้พิจารณาด้วยการนำมากล่าวเอาไว้นะเป็นแผงเลยซึ่งข้างหน้าต่อไปที่เป็นเนียมัตของอัลลอฮ์ที่เราอาจจะมองข้ามไปนะเพราะความเคยชินอินชาอัลลอฮ์หลังจากที่เราเรียนรู้การตัฟซีรนะในซูเราะห์อัรเราะห์มานในตอนต้นนี้ เช้ามาเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราโอ้พอเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นมาอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ ให้ดวงอาทิตย์ขึ้น ทางทิศ ตะวันขึ้นปกติ ไม่ใช่โผล่มาอ้าวดวงอาทิตย์ไม่มี ไปโผล่ทางทิศตะวันตก เป็นไงครับ ตัวใครตัวมันแล้ว อัลลอฮ์ไม่รับเตาบัตแล้วนะนี่อัลฮัมดุลิลลาห์ขึ้นทาง ตะวันขึ้น เรายังมีโอกาส ยังมีโอกาสที่จะเตาบัตตัวมีโอกาสที่จะทำความดีนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ คงจะได้เท่านี้นะครับเวลามีอำนวยซุมมะกอละวัสสมารอฟะอะฮาวะวะฎอัลมีซาน วัสสมาอรอฟะอะฮาวะวะฎอัลมีซานนะครับมาต่อกันในคราวหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้ก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทาน ความรักความเมตตาประทานการตอฟิกฮิดายะห์ให้กับพวกเราทุกคนโดยทั่วหน้ากันนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฟาติฮะห์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم.